สวัสดีค่ะ วันนี้แนนก็พามาชิมร้านอาหารจีนนะคะ ชื่อว่าร้านภัตตาคารเจี่ยท้งเฮงนะคะ ที่ชอบสั่งบ่อยๆก็จะเป็นคะน้าน้ำมันหอยค่ะ เป็นคะน้าฮ่องกงนะคะ ก้านใหญ่ๆแบบนี้นุ่มๆนะคะ จะชอบกินผัดผักค่ะ ก็จะเป็นปลากระพงผัดเปรี้ยวหวานค่ะ วันนี้ที่สั่งมานะคะ
ใช้ได้อยู่
ปลากระพงเนื้อเด้งๆเลยค่ะ ทอดกรอบๆเนาะ
ร้านร้านอาหารเนี่ย
รสชาติผัดเขากลมกล่อมนะคะ ก็จะเป็นโกยซีโกยซีหมี่ค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับคนที่ อ่า ไม่ชอบแบบจืดๆ ก็แนะนำให้ปรุงเพิ่มนะคะ แล้วก็มีสั่งอีกอย่างหนึ่งนะคะคือผัดหอยลาหอยทรายใส่ไข่ค่ะ
น้อยล้ำไปแจ๊กอะ
อันนี้ก็ไม่เคยกินนะคะ เพิ่งมาทานก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครผ่านมาทางนี้แวะมาชิมได้นะคะ ร้านนี้จะอยู่ติดกับทับทิมกรอบเจ๊อ้วนนะคะ ถ้าหากใครที่ชอบทานอาหารจีนแบบดั้งเดิมแนะนำร้านนี้เลยนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย